สวัสดีค่ะ CHATPAWEE ตรีชัชวาลวงศ์ค่ะ ก็พูดถึงเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นในปีหน้านะคะ คงจะเป็นเรื่องของ อย่างแรกเลยซีว่าคงจะเป็นเรื่องของรูปแบบของ Cloud Computing จริงๆ Cloud Computing พูดตั้งแต่กันปีที่แล้วแล้วแหละ มันคือการฝากทุกๆอย่างที่เป็นข้อมูลของเราไว้บนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าคุณจะใช้อีเมล โหลดคลิปตัวเองลง YouTube พวกนี้ก็ถือว่าเป็น Cloud Computing หมดนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นมากยิ่งขึ้นในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ส่วนตัวที่ 2 ที่ซีมองว่าน่าจะเห็นมากขึ้นก็คือรูปแบบของการสั่งงานนานาชนิดเลยที่แบบดูไฮเทคมากขึ้น แต่ซีเชื่อว่าในปีหน้าในปี 2012 นะคะ ต่างชาติตอนนี้เนี่ยเขากำลังวิจัยเยอะมากในเรื่องของการสั่งงานด้วยลักษณะท่าทางของเราอย่างเช่น ใช้ตาในการสั่งงาน คือมองผัดไปผัดมาก็สามารถสั่งงานได้ หรือว่าการสั่งงานด้วยการแบบชี้นกชี้ไม้ชี้โบชี้เบแค่นี้ก็สามารถใช้มาประมวลผลเพื่อสั่งงานอุปกรณ์ของเราได้แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของพลังงานทางเลือก ตอนนี้โลกร้อนกันทั่วโลกนะคะ สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งส่วนที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังพัฒนาก็คือพลังงานทางเลือกนานาชนิด ตัวหนึ่งที่ซีว่าเหมาะกับบ้านเรามากๆก็คือโซลาร์เซลล์ค่ะ โซลาร์เซลล์รูปแบบเก่าๆที่เราเห็นมันจะอันใหญ่ๆ ติดตั้งเทอะทะ เก็บก็ยากราคาก็แพง แต่สมัยนี้ต้องบอกว่าปี 2012 จะมีการเปิดตัวโซลาร์เซลล์ของ 3M ตัวหนึ่งเป็นโซลาร์เซลล์ที่แค่เป็นฟิล์มอะค่ะใสๆเหมือนพลาสติกใสๆเอามาแปะลงไปนะคะบนกระจกในบ้านของเราได้ทุกๆที่เลยที่มันสามารถรับแสงได้ข้างนอกอะแค่นี้มันก็เป็นโซลาร์เซลล์ได้ละแล้วก็จะอาจจะมีติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆรวมไปถึงอีกอันนึงที่เป็นโซลาร์เซลล์ที่แปลกมากก็คือเขาใช้เป็นสเปรย์โซลาร์เซลล์ค่ะพ่นลงไปบนวัตถุอะไรก็ได้จะเสื้อผ้าของคุณก็ได้หรือว่าผนังหรืออะไรก็ได้แค่นี้นะคะมันก็จะมีรูปแบบของสารเคมีตัวหนึ่งที่มันเป็นผลึกนาโนเล็กมากๆเลยอยู่ในสเปรย์ตัวนี้แล้วก็จะสามารถแปลพลังงานจาก แสงแดดที่เราเขารับไปนะมาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ก็เรียกได้ว่าอาจจะมีพลังงานทางเลือกอื่นๆที่ซีไม่ได้พูดถึงในคลิปสั้นๆนี้นะคะแต่ก็ติดตามเทคโนโลยีกันให้ดีแล้วกันค่ะ